วันนี้เราก็จะมาสร้างเรือกันนะครับ อ่ะ พี่ มาเดี๋ยววิ่งเอาเก้าอี้ให้
มันสร้างยังไงมัน
เดี๋ยวพิงวางเก้าอี้ให้แป๊บหนึ่ง เอาเรือแค่นี้ก่อนไหม
อืม
โอเค ขอวางอันนี้ก่อน ไดโตไดตัส โอเค มา <laughs> หัวพี่ หัวพี่ ติดนึบเลย มา พี่เดี๋ยววิ่งวางที่นั่งให้ ที่นั่งอยู่ตรงไหน หาที่นั่งก่อนนะพี่ โอเคมา นั่งเลย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยพี่ ตรงเนี้ย นั่งเลย นั่งได้ไหมเนี่ย นั่งแบบนั้นแหละ นั่งเลย <laughs> เออ ดี <laughs>
มันจะขับยังไงล่ะ
มา เรียบร้อย วิ่งยึด แป๊บนึง วิ่งขอยึดพี่ติดกับที่นั่งก่อนนะ พี่จะได้ออกไปไม่ได้ ตลอดชีวิต แป๊บหนึ่ง โอเค กาวติด โอเคไป วิ่งกำลังจะออก หรือกาวอันนี้ น่าจะเป็นกาวอันนี้ เออ โอเค มา เตรียมตัว เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน มาวิ่งจะพร้อมจะไปแล้วนะ 1 2 3ไป <laughs> กาวหลุดไปแล้ว ไป เอาผิดทาง ไปล่องเรือไปในทะเลอันกว้างใหญ่ เพื่อไปชิงสม โจรสลัดกลุ่มโรเจอร์ ไม่ใช่ โจรสลัดกลุ่ม ซันนี่พระเอือก <laughs> เอาพี่ตาย พี่ตายเหรอ เดี๋ยวพิงไปตายตามเอือก มะพร้าวของพิงไปแล้ว มาพี่เอาใหม่เอาใหม่ แป๊บหนึ่งพี่วิงขอเปิดกล่องก่อน ว้าวว้าวว้าวโอเคมาพี่ มาเดี๋ยววิงสร้างให้ เอาสร้างแบบสวยๆเลย
แล้วดูพี่สร้างอะไรของพี่เนี่ย
โอเคเอาบล็อกใหม่บล็อกนี่ โอเค ต่อไปก็ไฟ ผมก็จะติดไฟโอเค แล้วก็ นี่พี่นั่งเลยตรงนี้ นั่งเลยนะแล้วก็เดี๋ยวพิงขอยึดพี่ติดกับอันนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยยึดพี่กระโดดได้ไหม ลองกระโดดดู เอามันไม่ติด มาอันนี้ไม่ใช่กาวพี่เอาใหม่เอาใหม่ อันไหนคือกาวเนี่ย อ่ะพี่กระโดดได้ไหม โอเคได้มาไม่เป็นไรพี่ ช่างมัน
เอาออกเอาออก
เอาอะไรออก
เอากาวเนี่ย
โอ้โห ออกก่อน ไฟลอยได้
ได้เออบังดู ไปขับเรือ
ยังนี่ติดเราต้องติดอันนี้ก่อนโอเค
อะไรนะ
แล้วก็นี่เดี๋ยวพิงขอเอาอันนี้ใส่ นี่
มันคืออะไรอ่ะ
เดเดมธงเรือโจรสลัด เดเดม มาท่านพร้อมจะไปแล้วเร็ว แป๊บหนึ่งพี่ไม่ต้อง
ก็คือมันนั่งไม่ได้แล้วนะเธอ
นั่งไม่ได้แล้วเหรอ
นั่งได้อยู่ไป เร็วๆเข้าใจ
ใส่ปืน
ขัดใจเลยหัว
<laughs> ต้องมีปืนเปิงปืน นี่ด้วยนะ ยัง ไม่ต้องขจาย โอเคเรียบร้อย ไปเลยเราจะออกเรือกันแล้วไป เอาไฟไปก่อนเลยจ้า ไป ยิง พี่ตอนนี้เรือเราเอียงมาก <laughs> อย่างเอียงอ่ะ ไป เราต้องผ่านด่านหนึ่งให้ได้ เอื้อเอื้อ ด่านสองเอื้อ เอื้อ ชุดมะพร้าวอิงหาย มีด้วย โอเค พี่ แล้วพี่จะกระโดดออกทำไมเล่า
<laughs> แล้วปล่อยให้เรือไปตามน้ำนี่เหรอ
โอเคมา เริ่มใหม่เลย
พี่คิดว่าพี่สร้างเองดีกว่านะ
สร้างเองเหรอเอามาแข่งกันไหมล่ะ
โอเคได้
ได้ โอเคมาพี่สร้างเป็นอยู่ใช่ไหม
โอ้
กระติก กระปุกกระปิก
กินข้าวหรือยัง
ยอง
ว้าวจ้ะอยากยาวตา
มา เดี๋ยวพี่สร้างเองใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเฮงสร้างหลังพี่แล้วกันนะ เมียวอะ ประมาณนี้แหละ
มันเป็นสร้างยุ่งยุ่งเหยิงจริง
พี่ จะนั่งทำไมเล่า
ก็มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
กดกระโดดกดกระโดด กดกระโดด กดกระโดด กดกระโดดกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ จบกันเรือพิง
แล้ววิ่งมาสร้างอะไรไม่ด้านหลังนี้ล่ะ
โอเค วิงจะไม่มีวันหลุดไปตรงนี้แน่นอน 100% ไปปิดไฟด้วย เรือโจรสลัดกลุ่ม มีฮอก จะออกไปแล้ว พี่พร้อมยัง
ยัง
แต่ว่า พี่ไม้มันหมดแล้ว
วุ่นวายมาก
อ่ะต่อไปพี่ก็ ติดพัดลม ติดพัดลม พัดลม ติดพัดลม แล้วก็พี่ก็ติดเก้าอี้นั่ง แล้วพี่ยังไม่อัดคลิป พี่ยังไม่อัดคลิปเหรอ
อย่า
มาเรียบร้อย มาเรียบร้อยพี่จะอัดไหม
เดี๋ยวค่อยอัดอีก
มา 1 2 3ไป เปลือก <laughs> ดูเรือวิ่งก่อน
แล้ว เอา
เรือวิ่ง
เรือเป็นมันยังไงกันแน่เนี่ย
เรือวิ่งดูเรือวิ่งก่อน โอเค ไปเรียบร้อย โอ้โหอย่างกระตุก
กระตุกดิ
เรือวิ่งโห บล็อกเดียวก็แบบนี้แหละ ฝึก ฝึก ชุดวิ่งหาย มาพี่เราจะตายไปด้วยกัน แม็ก พี่ซักพี่มึงอ่ะ แบบนี้โคตรตลก โอเก็บเอาไป มาพี่มาเลย
พี่คิดว่าช่วยกันสร้างดีกว่านะสร้างให้มันเป็นอันใหญ่ๆอ่ะ
เออดีมา อย่างแรก เราต้องต่อขึ้นไปสูงๆนะ ประมาณนี้ มาสูงพอยัง <laughs> มา ช่วยกันสร้างนะพี่ ไม่ใช่ มา กล่อง สมบัติ มา อันนี้เอาเป็นพื้นไหมพี่ กล่องสมบงเนี่ย
ได้
โอเคเอาเป็นพื้นเหยียบ โอเคเรือโคตรทุลักทุเล คลิปนี้
คลิปนี้คือไร้สาระมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ มา พี่จะ วางพิงวางเลยนะ พี่
จะวางตรงไหนก็วาง
อ้าว วางตรงนี้ นี่วางตรงนี้แล้วก็นี่ ตรงนี้ โอเคแล้วก็ ลูกโป่ง โอ้โห โอเคมัน มาเรียบร้อย โจรสลัดกลุ่มทุลักทุเล มาพี่ใกล้จะพร้อมออกพี่นั่นมันเก้าอี้พิง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพิงสร้างเก้าอี้ให้รอแป๊บหนึ่ง
ห่วย งั้นขึ้นไปเลย
มาพี่อยู่หน้าเรือเลยหน้าเรือเลยก๊อปอะพี่นั่งก๊อปเลย เออ
มาไป
แป๊บหนึ่งพิงต้องยึดพี่ติดกับเรือก่อนโอเค พี่กระโดดไม่ได้หรอก
โอเคไปไปไปขัดใจโอ้โห
โอเคเรียบร้อย วางไฟก่อนไหมเพื่อประดับสวยงาม
หนังไว้
หนึ่งสองสามไป พอถึงก็ไปแล้วนะ โอ้ อะไรเนี่ยฮะ ไป ไป ไปไปนู่น พี่อัดคลิปด้วยอัดคลิป
อ่ะแล้วดู
อัดเลย โอ้โห โคตรทุลักทุเล ดูเรือฉันสิโคตรทุลักทุเล เจ็บ
สบายคอยาว
ชุดวิ่งไปแล้ว พี่กระปิกกระปิกกระปุกกระปิกกระปิกกระปิกกระปุกกระปุกกระปิก เอา เอา พี่รอนเนาะ มาช่วยกันสร้างเหมือนเดิม ช่วยกันสร้างเหมือนเดิมพี่
เอาแบบตลกตลกเท่าที่ตัวเองจะตลกได้ใช่ไหม
โอเคมา ฉันได้มา30โกเลย โอเคพี่เพิ่งได้บล็อกมาแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบาย